สวัสดีค่ะ ช่องเมนูแมวนะคะ วันนี้เราก็ได้ห้องน้ำพี่เขี้ยวเพชรมาแล้วค่ะ ไม่ต้อง ฉี่บนที่นอน กำลังเข้าห้องน้ำอยู่ ใช้เป็นแล้วค่ะ เมื่อกี้ได้กลิ่นเหมือนกลิ่นตด เลยรีบยกไปใส่ ห้องน้ำพี่เขา พี่เขี้ยวเพชรตัวน้อยนางนิ่งเลยนางโอ้ยเบ่งเบ่งโอ้ยเบ่ง แอบดูแอบดูเดี๋ยวเราตกใจ <laughs> นี่การเข้าห้องน้ำครั้งแรกนะคะ เพิ่งออกป้ายแดงมาเลยเมื่อกี้ นี่อยู่ที่กบปะกบปะ กบให้เรียบร้อยนะหนู อ้าวเฮ้ยสายมันอยู่ข้างล่างไปกวักกล่องเพื่อ <laughs> การใช้ห้องน้ำครั้งแรกของพี่เขี้ยวเพชรค่ะ เอ้ยเดี๋ยวพี่ตักเอง <laughs> น้องใช้เป็นแล้ว เมื่อกี้พอได้กลิ่นปุ๊บเหมือนน้องเขาแบบ ตดออกมาเนาะ เลยรีบยกอุ้มไปเลย ไปใส่ส้วม เพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยค่ะ <laughs> เพราะว่าเมื่อคืนงานเข้าค่ะ ซักค่ะ ตากทั้งผ้าห่ม ผ้าปูที่นอน น้องส่งพระฉี่บนที่นอนค่ะ แล้วก็จะอึบบนโน้นด้วย บนที่นอนตัวเอง ดีนะเห็นทันกำลังออกก้นเลยเป็นก้อนแล้วรีบยกแล้วมือรอง ไปเข้าส้วม ไปดูเขาไปดูเขา ใช้ห้องน้ำ มาเดี๋ยวพี่กบให้หนู เดี๋ยวพี่กบให้หนูเอง เออ นี่เขากบอย่างนี้ เนี่ย พี่มีแปรงเออ โอเคโอเคกินมันล่อตาล่อใจ โอเค เรียบร้อยอืม อืม โอเค โอเค เออ เออ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว อืม เออน่เห็นปะโอ้ยทำตามด้วย <laughs> เออ เราทำให้ดูน้องทำตามทำเป็นด้วย อืมอืม ลองดูตูดพี่เขี้ยวเพชร <laughs> หนูทำไปแล้ว อึไปแล้วใช่ปะเดี๋ยวเวลานั้นหนูก็มาอึตรงเนี้ย เฮ้ยแต่ไม่ใช่ที่นอน ส้วม สายกระจาย เอาไว้ให้ขัดฮะ ตอนเล็กๆแต่โตเดี๋ยวก็คือโตก็ปล่อยออกไปเข้าข้างนอกให้เขาหนีหมาหนีอะไรทันก่อน เสร็จอย่างเสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว หืม หืม เสร็จแล้วปะ เสร็จแล้วก็ไปนู่นนี่ไม่ใช่ที่นั่งเล่น อ้าวเฮ้ย ไปลุกหนูลุก ไป เปื้อน เออเออออก อืมเขย่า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 ซ้าย เปียกเปียก นั่นแหละหนูใช้เป็นละ เออจะได้หมดห่วง พี่จะได้ไม่ต้องซักที่นอน <laughs> ใช้ไปแล้วใช่ปะครับหนูใช้ไปแล้วครับ <laughs> ผมใช้ห้องน้ำไปแล้วนะครับครั้งแรกนะครับ ไป มานี่เลยมา มาแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว ไม่ใช่ที่นั่งเล่นที่นั่งขี้ เฮ้ย แน่ ไม่ใช่ที่นั่งเล่นเนาะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจัดการกันนะคะ แล้วยังกบไม่มิดอีกโอ้ยพี่กบไม่ดี กบใหม่อีก มันจะอึต่อไง หนูจะอึต่อ เปื้อนไหมน่ะเหยียบทับอีกนั่นนั่น นี่พี่กบให้ เกลี้ยงแล้วนี่ไง เออเออไปไป เดี๋ยวเปื้อนขา ไปไปเออเดี๋ยวไปล้างเท้าก่อน โอเคค่ะ ผมใช้ห้องน้ำไปแล้วนะครับ ผมเพชรครับผมเคี้ยวเพชรครับใช้ห้องน้ำไปแล้วนะครับเดี๋ยวล้างเท้าก่อนนะครับ โอเค เล่นเล่นเล่น โอเคค่ะก็พามาดูน้องเนาะใช้ห้องน้ำครั้งแรก เพิ่งไปดูให้เขาเมื่อกี้ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสิสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมล้างเท้าก่อนนะครับ โอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเมนูแมวน้องใหม่ช่องน้อยๆนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเนาะ ดูห้องน้ำ เอามาอะไรเนี่ย โอเคค่ะสวัสดีค่ะ